สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุฯ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าระหว่างวันที่ เก้า มกราคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าระหว่างวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมการคาดหมายในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม หกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลงต่อเนื่อง สองถึงหก องศาเซลเซียสกับมีอากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรงโดยเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในวันถัดไปสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรส่วนในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคมบริเวณความกดอากาศสูงจะมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้าสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางข้อควรระวังในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม มกราคมขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณที่อาศัยอยู่ตามบริเวณชายฝั่งระมัดระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งและชาวเรือบริเวณอ่าวไทยขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ